วิดีโอในวันนี้เราจะทำการแข่งจับโปเกมอนใน map Minecraft ประเทศไทยกัน เพียงแต่ว่าโปเกมอนทุกตัวจะทำการสุ่มเกิด และเราก็จะมีสิ่งพิเศษนั่นก็คือปืนที่ทำการเอาไว้ยิงเพื่อนหรือแม้กระทั่งยิงโปเกมอนของเพื่อนก็ได้ คลิปวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ มันจะปวดหัวแค่ไหนไปดูกันเลยครับ แล้วก็เครดิตคนสร้าง map อยู่ใต้ description นะครับ ทุกคนเก่งจริง ไปดูกันเลย ฝากกดไลค์คนละไลค์หน่อยนะน้องเป็นค่าผ่านทาง และก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ เอาของในกล่องเลยเพื่อน ถ้าเกิดทุกคนพร้อมหมดแล้วนะครับผม
เนี่ย
ผมจะให้เวลาพวกคุณทั้งหมดนะครับสิบห้านาทีนะครับในการตามหาโปเกมอนทั้งหมดนะครับ พร้อมกันหรือยังถ้าเกิดพร้อมแล้วสิบห้านาทีเริ่มได้เลยครับ นี่
โอ้โอ้ยก็ยิงกู
เฮ้ยกดเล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 ยกด
ไปได้แล้วใหม่
ตายตาย
เลย
อ้าว
ว้าว
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยกดเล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 ย yes yes
เฮ้ยกูมาเกิดไหนเนี่ย
ไอ้ไอ้กิบู
กูได้กดเลยมาแล้วโปเกมอนได้อัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะซึ่งมันเท่กว่าเดิมครับก็คือ ไอ้ใครที่ดูถูกกูไว้มึงดูกูไอ้ดิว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนดู
เนี่ยกูไปจับ
เฮ้ยกูเล็บ
กูไปจับโปเกมอนแถวบ้าน
อันนั้นแมน
เอ้ย
กูไปจับโปเกมอน
อี
โคตรเท่เลยโอ้ยเหี้ยชน
ไอ้เหี้ยกูมึนหัวกูบินไม่เป็นไอ้เหี้ย
โยโย
ไอ้
่
กูกูมาจับโปเกมอนอยู่แถวถิ่นไอ้จิมดีกว่าวะ
มาแถวแถวเยาวราชนะใช้หน้าทาว
เยาวราช
อันนี้
ไอ้
โอ้ยเจอควายจับไม่ได้ไอ้เหี้ยควายมันตัวใหญ่เกิน
มา เจอควายพ่อมึงตรงฝั่งนี้ยังไม่เจอตัวเลยเลย
ไงวะเพื่อน
เฮ้ย
วัดพระแก้วโปเกมอนโคตรเยอะเลยวัดพระแก้วโปเกมอนโคตรเยอะเลย
เฮ้ยกูชนะแล้วเกมนี้พวกมึงโดนกูแน่
เหี้ย
เฮ้ยมันมัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ขี่โคตรยากเลยกูไม่ขี่แล้วเลยขี่ไม่ขี่
โซโลอาร์คโซโลอาร์ค
เหี้ยอะไรเนี่ยบ้านกำนันเหรอเนี่ย
กูได้ยาดองมาด้วยวะมันต้องเป็นตัวมันต้องเป็นโปเกมอนที่แบบว่ามันอยู่ว้าวโหโห
เยดคิง โอ้มีมีไม่มีอยู่จริง
เหี้ย
ขนาดแบบไม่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 ใช้ lucky block หรืออะไรกูยังดวงสว่างเลยว่ะทำไงดีวะ
อุ้ยอุ้ย
ผมจับไอ้กูจับพ่อซาโตชิได้แล้วเว้ย
ตัวนี้โหดกูจำได้ พอตัดตัวชี้ไอ้เหี้ย
ไรจูไรจู
อ้า
จริง เฮ้ยตัวนี้มันขี่ได้ใช่ไหมพ่อซาโตชิมันขี่ได้ปะ
เฮ้ยอะ เฮ้ยแล้วคุณมาเกิดนี่ได้ไง มาเกิดนี่ได้ไงไอ้เหี้ย
กูมาแล้วแค้น
ไอ้เหี้ยพ่อซาโตชิขี่ได้ด้วย
โอ้ของเธอไอ้เหี้ย
กูตายก็ต้องกลับมาเกิดวัดดิวะไอ้เหี้ย
เราเราไม่มีอีโวอีโวใช่ไหมพี่
คาโบ แอปโซฟ
อีโวอีโวไม่ได้ครับได้เหมือนเดิมเลยฮะเล่นเหมือนเดิมเฮ้ยมีมีมีคอยคิงอยู่ตรงทุ่งนาด้วยว่ะเพื่อน
โอเคโอเคอุ้ย อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยปืนไปยิงก็ได้แต่ไม่เจอคนว่ะ
เฮ้ย
อ่ะเจอแล้วคนหนึ่ง
พ่อมันดีพีมายิงกู ไอ้กูมากูมาเกิดบนยอดโบสถ์เลยครับ
มีปืนอะไรยิงไม่ได้แล้วล่อปืนไปยิงคน
ผมเจอ
ไอ้เหี้ยแม่ง
อุ้ยโมเดลใหม่เหี้ยโคตรสวยเอ้าเอ้า
ไม่ใช่มันได้โคตรยากเลยมันบินบินโคตรยากเลยบินโคตรยากเลยเหี้ย
เอ้า
พันท้ายนรสิงห์ป่ะ
เยี่ยมมาได้เราสิงเนี่ยสัส
นรสิงห์ลูกพ่อ
โอ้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 เหี้ยโปเกมอนมันบังคับยังไงวะบินเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
บังคับบินไม่ได้จริงว่ะ
โอ้กูบินไม่เป็นเพื่อน
เหี้ยพี่บังคับบินยากครับลาติอัส
จับไว้ก่อนแล้วกัน
มาเลย อุ้ยนากาตาเดียว
อะไรหรือ
เอ้ย
มา อุ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวอย่าอย่า
ฮึบ ปุ๊บ
ไม่ใช่
เจอกูเจอทองดีทองแท้
ปุ้ม
อ้า
ไอ้มันยิงกันแล้ว
ไอ้เหี้ยว้าบากูหละโดนได้
อ้า
โอ้ยโอ้โห
อ้า
อู้ทำไมฝั่งนั้น
เดี๋ยว
แอนิเมชันหลายตัวมากเลยอะ
มันยิงกันยิงกันโหดจังวะ
โอ้วอตแทบ
ไอ้เหี้ยกูให้มึงเล่นโปเกมอนไม่ได้มึงยิงกันไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันยิงกันยับเลยไอ้เหี้ย
อ้า อ้า
ไอ้มันยิงกันตรงไหนวะทำอะไรกันเนี่ย
ทีพี
อ้า
ทีพีหากันแล้วก็ยิงกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนควายเลย
โอ้ยไอ้สัส
ตำรวจ
ทำไปทำเหี้ยเหรอเพื่อน
อ้า ไอ้เหี้ยปืนมาไม่ได้ยิงมันต้องยิงซะหน่อย
ไอ้เหี้ยเอาไอ้กูโดนยิงไอ้เหี้ย
มึงสงบสุขไปแล้ว
ยิงกระสุนไม่ได้ใช้
มึงสงบสุขไปแล้ว
พ่อ กูโดนยิงหัวพ่อ
มึงหาก็ไม่เจอหรอก
ไอ้
เฮ้ยเอาทำไมกูตาย
ไอ้เหี้ยนี่กลัวไอ้เหี้ยนี่กลัวจริง
ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ยไอ้สัส
เหี้ย สงบสุขเกินนี่พวกมึงเหรอพวกมึงอยู่อ้น
กูมาละแขน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างครับ อุ้ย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 
โอ้ยอีเทเรออนอีเทเรออน
เอ้ยป่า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  ไอ้เหี้ยกูโดนเป่าหัวไอ้ควาย
เหี้ยแต่ว่าแต่ว่าพวกมึง
เอ้ย
เหี้ยแต่ว่าแต่ว่าพวกมึงไม่เป็นเหรอ
เราเล่นโปเกมอนภาษาอะไรวะทำไมยิงกันอย่างนี้วะ
มันมีหรอก battle zone อะไอ้เหี้ย battle zone ไอ้สัตว์
เอ้ย
เฮ้ยใครยิงกู้
เอ ยเอ้ยเหี้ยปืนกระจอก กูยิงไปตั้งหลายนัดไม่โดนสักนัดเลยโง่
หมดเต็ม
จังหวะที่เผย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยิงกู
เปิดไมค์เหี้ย
อย่าทำกันเลยเหลือแค่หกนาทีนะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยคาโบ
ไปเลยโฮโอกาฮู กาฮู
โมเหี้ยอะไรโมเหี้ยอะไร
โอ้ยเหี้ยนี่ใครไอ้สัตว์
ขับขับโปเกมอนยากจัดเลยกูจะขับไปตึกใบหยกดิกูยังขับไม่ได้เลย
หลบ เฮ้ยเฮ้ย อย่าปกมันครบแล้วกูทำอะไรก็ได้
เฮ้ยโปเกมอนคนมันไล่ฆ่าคนอื่นทุเรศมากเลย
ซิตี้ ซิตี้
ไม่เอาปืนมาทำเหี้ยมายิงกันเฉยเลย
กูหลบกูหลบก็ตึกไปหยกกูหลบก็ตึกไปหยก
โอ้ยเหี้ยนี่ลมพิษ
อุ้ยตัวนี้โคตรเท่เลยตัวนี้โคตรเท่เลยชีดฝั่งนู้นมันทำอะไรกันวะพวกมึงยิงกันเหรอเฮ้ยไอ้พ่อมึงอะ
ตัวไหนตัวไหนเท่วะเพื่อนเพื่อนตัวไหนเท่วะไอ้เหี้ย
เออไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูบอกให้เล่นโปเกมอนไอ้
เหี้ยแบมไม่ตัด
โอ้ยแล้วโดนเลยจ้า
เหี้ยกูไม่ได้ให้มึงยิงกัน คุยย้อยเหี้ย
อย่าปืนให้พวกกู
ไอ้แบบอยากแบบอยากว่ะ ไอ้ไปอยู่คนอื่นมาดิยิงแต่กูคุยเลยวะ
โอเคครับตอนนี้นะฮะเราเหลือเวลาทั้งหมดสามนาทีสี่สิบเก้าวินะครับในการไล่จับโปเกมอนนะครับสามนาทีสี่สิบเก้านะครับทุกคนเออ
สวัสดีครับ นี่เราสโคกโอ้ยเราสโคกตายเหี้ย
นี่
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันมีหลักมิตรแท้ในศัตรูถาวรไอ้เหี้ย
วัดพระแก้วไม่ไม่มีตัวอะไรจริงนะเว้ยมันดูแบบดูแบบเป็นเป็นวัดแบบไม่มีตัวเลยเลยอะตัวเท่ๆไม่มีเลย
เฮ้ยผมเจอไอ้เนี่ยอะไรนะไอ้นกไอ้นกนกนกถือคณะ
ถึงขนาด ไอ้
นายเหี้ยวะ
ฟาเฟกนะ
นกคณะ
เฮ้ย กูรู้แล้วเว้ย
พูดถึงต้นหอมไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ยอดถ้าเกิดสมมติว่ากูไปตรงกูไปหมู่บ้านเผ่ามังกรฟ้าว่ากูจะเจอโปเกมอนเทพป่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยผมขออนุญาตไปดูนะฮะหมู่บ้านเผ่ามังกรฟ้านะครับเฮ้ยเฮ้ยเลโกซ่าเกิดเลโกซ่าเกิดหมู่บ้านเผ่ามังกรฟ้า
บ้านเหี้ยเหรอวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยหมู่บ้านมังกรฟ้า
เหี้ยสมแล้วที่เป็นหมู่บ้านของมังกรฟ้าไอ้สัส
บ้านความฟ้าคืออะไรวะ
ไอ้นั่นน่ะราชวังอะราชวังอะ
บ้านโออะ
โอ้
เลโกซ่ามาเลยลูกพ่อไอ้นิวเราเราขึ้นมาข้างบนไหมเราขึ้นมาข้างบนไหมขึ้นไปหมู่บ้านเผ่ามังกรฟ้าไหมเราจะดูว่าหมู่บ้านเผ่ามังกรฟ้ามีตัวอะไร
โอ้ยแล้วมันขึ้นยังไงวะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเหี้ยเลี้ยวดิไปไงไอ้สัตว์ไอ้ยี่ปุ่นมันก็ไม่เลี้ยวมันจมน้ำเพื่อน
ไอ้เหี้ยจมแม่น้ำเจ้าพระยาไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวกูบินอยู่ตัวกูบินอยู่เนี่ยตัวนี่ตัวกู landing สวยป่ะตัวกู landing สวยป่ะนี่ไอ้นาง
มันบินยังไงวะ
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาทั้งหมดอีกเพียงแค่ยี่สามสิบวิเพื่อนว้าว
อุ้ย
เผ่ามังกรฟ้าเปิดมาเจอนี่เลย Iron Leaf สองหนึ่งหมดเวลาครับตอนนี้
No
โอเคนะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมโอเคครับมาตอนนี้นะครับผมก็ก็ทับ
no ไม่
พี ซี ได้เลยฮะเลือกโปเกมอนที่เราจะเล่นได้เลยนะครับรอบนี้นะฮะมายกมือกูก่อนก็ได้เพื่อนตัวแรกครับโอ้โห มันเปิดมาเล่นของเล่นของโหดไปเปล่าวะอุ้ย Dragon Dance ก่อนเลยครับเปิดมา
ไม่โหดไม่โหด
Dragon Dance เลยเหรอ
มั่ว
อืม
โอ้ยโอ้โห กู
ตีกระตอง
เหี้ยตัวตัวอวยครับตอนนี้
ตีกระตองอันนี้แล้วกันนะเปลี่ยนมาอ้าว
โอ้ โห
ต
โอ้โอ้ไม่มีอยู่จริง
ี เอียดเออท่าอะไรอะสแปมเพิร์ดเชี่ยอุ้ยเปลี่ยนตัวเลย
โอ้หลุมมึงเฮ้ยโอ้โห
เปลี่ยนตัว
นี่
เปลี่ยนตัวเลยกลับมาลูกพ่อตีกระตองอีกแล้วครับ
กลับมาแล้ว
แต่ไม่เป็นไรฮะผมใช้ท่าพลังจิตครับอืมนี่เป็นตัวเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ใน เอล เอล อะชื่ออะไรนะ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
เอ้ย
กลับมา
นะมันต้องเปลี่ยนตัวสแปมเพิร์ดมากดไลท์ดิวครับไม่เปลี่ยนแล้วอืมโอ้โหตีโคตรเบา
โอ้โห
แต่ฟินแต่ฟินติดฟินนะติดฟินนะ ติดฟินอีกทีได้ไหมติดฟินอีกทีได้ไหมลบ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 
โอ้ย
ไอสัตว์ลบไม่ได้
อย่าหลบกันเลย
เปลี่ยน นี่น้อง
ไอ้เหี้ยหน้ามึงแล้วเหี้ยละยอดเจอหน้ามันอีกแล้วไอ้เหี้ย
อยากเปลี่ยนตัวครับสแปมเพิร์ดฮะเปลี่ยนเมตากอสครับ
โอ้ยนี่ทีมเมทัลเล็กหรือไงวะไอสัตว์
นี่แน่นอนกูเปลี่ยนนี่เลยได้เพื่อนกูเปลี่ยนตัวบ้าง
เฮ้ยเหี้ยตัวปัญญาอ่อน
โอ้ตีกระตับ
เหี้ยจะตัวปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ตัวปัญญาอ่อนน้อง
ถ้ามันมีท่าแม่งทีเดียวโป้งเลย อ่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา ยูเทิร์นมา โอเค ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยกูเริ่มปิดตัวเริ่มปิดตัวไอ้เหี้ย
เฮียยูเทิร์นไปตะกอสมาดีเพื่อนดี
เผามัน
กูเริ่มปิดตัวไอ้นาย
ยังไม่เผายังไม่เผายังไม่เผา นานผมบอกแล้วครับเปลี่ยนตัวฮะ
ออกมาลูกรักเลยตัวนี้
โอ้
อุ้ยไอ้เฟกไฟบ้าน
เกือบตายเกือบตาย
เหี้ย
เฮ้ยเราปั๊มตายเลย
เหี้ยแอนิเมชั่นไฟบ้าน
แอนิเมชั่นไฟมาโคตรเท่อะเอาจริง
เหี้ย
เดี๋ยวเจอตีกระตองเกิน
คือตอนตัวตัวทอง
เหี้ย
เหี้ยตัวทอง
เจอดิไอ้น้องทองดีทองแท
เฮ้ยมัน้
โอ้ย
โอ้ยทองหนุ่ม
ทองดีทองแท้โอ้ยชุดบอลเหรอโ
ตีเจ้า
โอ้
ทอง
อ้
ย
ย
เฮ้ย
เหี้ยโคตรเท่
เหี้ย
ปาด
What the fuck man
กูมันเกลียนกู
ยีวิชั่นมันเท่เลยว่ะไอ้สัตว์
มันเกลียนกู
ตัวละวะคุยมิวท
โอ้ยมิวูทู
เยี่ยมเจอ
โอ้ยมิวทูมันหล่อขึ้นปะวะ
มิวทูมันดูหล่อขึ้นแต่มึงเจอกูทองดีทองแท้เอาเปลี่ยนตัวเอา
กูลืมใส่ท่าเมตากอสอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ปิ้ว
ล่า
โอ้ย
เฮียทองดีทองแท้
ทองหนู
นี่
เรียกชาโนบอล
ทองดูแถม
อ่า
โอ้ย ไม่เท่วะไอ้สัตว์
น้อง เฮีย Shadow Ball มันง่ายโคตรเท่อะทุกคนจะลองท่าที่เท่กว่า Shadow Ball แล้วกันนะ เอ็กซ์ Ancient Power มา Make it rain ครับ
บับบับ
ว่า Make it rain มันจะมีท่าเท่ๆปะโอ้กากจัดเลยเฮียไม่มี
ไม่ดี เหมือนเดิมอะ
ถึงเวลาที่มึงต้องพ่ายแพ้กับทองดีทองแท้แล้วอุ้ยตีไม่ได้ครับเป็นผี
เจนบอลสิมัน
Shadow Ball ไป
อ่าเป็นผีเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
เออผี
ผีเหล็ก
ผีเด็ก
ไอ้เหี้ยหน้าตาแม่ง
นี่ ไป ปิ้ว
เอือ
เหี้ยทุกครั้งที่กูบาดคลิปกับไอ้เหี้ยนี่กูต้องเจอหน้าไอ้ตัวเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย มันอาจจะเป็นแบบตัวที่แบบรักไงเพื่อน
เฮ้ยโปเกมอนโปเกมอนพระเอก
กูไม่รักมัน
อุ้ย power trick
ภาคภาคล่าสุด
ไป ปิ้วไม่เคยได้ผลหรอก
มันก็มาพระเอกเฮียอะไรเมียกูตอนเนี้ย
พี่กูพ่อมึงอะอุ้ยมันตีกูมันตีกูแรงเลย นี่ไม่กินเลน
อืมโดนไปดี
เฮียเมียกูตอนเนี้ย
อุ้ยตายตายตายของดีของแท้
จอด
อ๋อได้น้องเอ้าลืมไปเป็นเป็นเป็นมืดนี่หว่าอ้าวเฮียมันอยู่เทิร์นตัวอะไรมาวะ ตีกระตองอีกแล้ว
ติ๊กตอน
ไอ้ยอย่าเบื่อหน้าเลย
อื ม
เหยียบเหล็กเดตียากไอสัตว์ที่ไม่เข้า
อุ้ยเป็นเหล็กไอ้พวกตัวเหล็กตียากจ้ะ
เอาไฟเผามันอะจบเลย
เอาแล้วพอ ไม่มีไฟดิ
อุสี เอาน้ำดับแล้วก็สนิมขึ้น
ไปเป็นสนิมไปน้อง
เฮีย
วิเฟกเอาอะอะไร
เบรกเอามันกดไม่ได้ในเทิร์นแรกไอ้น้อง
ไอ้
โอ้
ไอ้น้อง
ลืมเปลี่ยนผ้าตัว
อุ้ยมันดูดเลือดมันดูดเลือดมันดูดเลือดไข่เดยวปั๊ม
นี่ไงอุ้ยโดนด้วยไอ้เดอะปั๊มไปเหี้ย
นี่อุ้ย
เฮียรักครบ
ลาทบอ่ะมา อุ้ยอุ้ยคัตเตอร์ไม่ไผ่เห็นป่ะท่าโคตรเท่อะ
เฮียทำมึงได้สัตว์
นี่น้ำแข็ง
ง่าหมดเลยเฮีย
เรียบร้อยครับสรุปรอบแรกครับผมเป็นฝ่ายชนะฮะนิวปะทะกับนัท
Let's go
นี่ครับโอ้โหเปิดตัวแรกครับ อิเล็กโตบัสปะทะกับนัสล็อกอิเล็กโตบู
ลิกิบู
ไอ้ของพี่มันเป็นตัวอะไรวะอ๋อ
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้าเพชรเพเฮียอะไรวะเอ้าไม่ไม่มีบอกนี่ชิบหายแล้วเอ้าไม่มีบอกว่าถ้า
แพ้แพ้ดิน
ความรู้ความรู้รอบตัว
อันไหนก่อนนะ มากดมั่วกดมั่ว
เปิดมาไลฟ์ซีนครับนี่การภารกิจได้น้อง
นี่โดนโดนไอ้น้อง
อุ้ย
ฮ่าฮ่าอยู่หักแบบปันมาก
ไฟฟ้าช็อต อุ้ย
ชอไรเหลา เฮ้ย
ตัวว่ะ
เขาเลยจะเปลี่ยนตัว
อุ้ยไฟเยอร์
อุ้ยไฟเยอร์
ไม่นะ
เฮียไก่โง่ๆ
โอ้โดนสลีปโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
โดนเหลา
ไอ้มันโง่เลย
หลับเลยเฮีย
มันโดนได้ไงวะไอ้สัตว์
หินอย่างนั้นหรือตัวไหนมีหินวะ
ตัวไหนตัวไหน ไอ้
หินอย่างนั้นหรือ
มิวทูอีกแล้ว
เดี๋ยวกูตื่น
โอ้ย
อืม
หินอย่างนั้นหรือ
มิวทูโคตรเยอะอะเยอะจากกระเพรา
ว้าย
อ้าว
โดนเปลี่ยน
โอ้ย
อืม
อุ้ยมันจะเท่ยังอ่ะ
นี่มันอะไรมะมังกรน้ำแข็งมะไม่น้ำแข็งหินโอ้
yes
ยแฟนฟอสตีไม่เข้าเลยว่ะไฮเปอร์บีมครับโอ้ย
อืมแตก
ไปเลย
เฮียทีเดียวเลยอ่ะน้อง
โดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทองดีทองแท้อีกแล้ว
โอ้ยตัวเฮียตัวเฮีย
ตัวเดียวแท้
ไอ้เหี้ยทองดีทองแท้อีกแล้วคุย
ไม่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 กูเปลี่ยนตัว เฮียไม่กูเปลี่ยน
ไอ้ดิวไปจับของดีทองแท้มาได้อีกแล้ว
มา โอ้ย
อุ้ยมันตอน
เอาเฮีย
เหี้ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
กูโดนเผาอีกโอ้แม่งดวงมันดีอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เผาเผา
หลับก็โดนนี่ตีท่าหลับด่าไปโดนติดไฟ
โดนไปซะ
อุ้ยเป็นตัวว่ะไอ้นิวไฟเยอร์อีกแล้ว
อ้าว โอ้
อุ้ย
แก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ฮิตเฟซโคตรแรงนัดฆ่ามัน
นี
ไอ้ไก่โง่
่ โดนทีเดียวนะไปอยู่ที่โพไซดอน มันมาแล้ว
มีกันไอสัตว์
มาแล้วตัวเหี้ยนั่นตายตายหาไปแล้วด้วยโอ้ให้ตายเถอะ
ลาติอาร์ตอีกแล้วไอ้ดิวแม่งก๊อปคอมกูปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ยังแม่งเหมือนก๊อปกูเลยเหมือนตัวเหมือนกูทุกอย่างเลย
เบต้าโปเกมอน
นี่อุ
โอ้ย้
ย
โดนใจคิกไอ้ดอก
มันก็มาพลังจิตที่แรงที่สุดว่ะให้แพ้
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยกี่ของอ่ะเฮีย
เดี๋ยวไปเก็บของงานด้วย
อุ้ยเหลือไว้ทำเหี้ยอะไรอะ แหว
วีแล้วก็บัตอีกแล้ว
แหวตาย
เก็บของงานปะทะโกลเด้นกูครับอือ
อื ม
ไอตัวเฮี้ยนี่อีกแล้ววะ
ไม่กินเลนนะ อุ้ย
ตาย
เรียบร้อยเอ้ยกบเทพ
ซาโตชิเรียกมากับมือ
เฮีย
แต่ไม่ไหวไว้เฮีย
กบเทพไปพี่หลบได้
อุ้ยอุ้ยว้ายชิบหายแล้ว
ว้าว
อุ้ย Hyper Voice ครับไปเลย
ฉันยังเหลืออยู่
ลิฟตอมครับ
โอ้ยเฮีย้
อุ ย
สวย
เรียบร้อยครับนัสซีชนะรอบ นี้
yes yes yes
กระเทินเลย
โอ้ยเอาตัวนี้มาเลย
โหลูกพ่ออะปู
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
หลบได้ควาย
บอกอะไรที่มากระดูกไอ้สัตว์
ตัว ใหญ่ผิวใหญ่ผิวโอ้ยหลบได้เหมือนกัน
เฮ้ยกูก็หลบได้กูก็หลบได้ไอ้เหี้ยตัวก็อ้วนไอ้เหี้ยแต่ผิวไปเลยไป
โอ้เว้ย
เอากูก็หลบได้
ไม่ว่าวอีกไอ้เหี้ย
โอ้ทีโดนกูไม่นัดเดียวโดนหลับไอ้ยี่มันดาอ่อน
นี่
พี่พีทูพี่ทูพี่ทูไป อาจูหลบไม่ได้ว่ะแม่
หลบได้ Ancient Origin Ball
อุ้ยนกกูนกกูนกกูเปล่าประโยชน์จัดหลบได้อีกแล้วเหี้ยตัวปัญญาอ่อนเอามา
เอาหลบได้ เฮ้ยอ้าว
กระเบียน
กับเบียดไอ้นางเปลี่ยนตัวป่ะอะไร
โอ้ย
อุ้ยออโรรัส
อุ้ยนี่ไม่ใช่กระเบียนไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้สัตว์พาเสียตัวยังแข็งไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
โอ้โหนี่ยังผิว
ผิวจัด
นี่
ขออนุญาตผิวหน่อยชุบชุบเอ้าเชี่ยชิบหายแล้ว
ยี่ไปแต่แล้วไม่ยังยังตัวยังแข็ง
อะไร เรียบร้อยตี
โอ้มาดูดิโอ้ย
โอ้ย
โอ้เน่ยิงกระเบียน
กระเบียด
โอ้
ชิบหายแล้ว
เอามาเพื่อปราบโดยเฉพาะไอ้น้องอุ้ยไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
อืม ไม่มีตัวชนะแล้ว
มาตื้ออุ้ยหลับไม่หลับหลบได้ปะกระเบียดหลับไปกระเบียด
หลับ
เฮ้ยดันมึงทำอะไร
เอา
โอ้ยมียี่มีที่มันผิวอย่างวะโอ้ยโซเบนโซเบน
โซเบต
เฮียมึงดูตัวกูมันหล่อสุดๆอะตัวเนี้ย
โอ้ย ยีโซเบน
สูเบตไอ้น้องตี
โอ้
อืม
เปลี่ยนตัวไหมเทพเหรอ
อุ้ย
งั้นเจอนี่ไหม
อุ้ยชิบหายแล้ว
อินิจีอินิจีสายฟ้าไอ้ตัวนี้โคตรไวไวของตัวมึงอีกโดนแน่วันฮิตวันฮิต
ไป Thunder Cage
โอ้ย
จีอินิจี
ชิบหายแล้ว
จิเลคี
ไฟฟ้าลือ
สุดโปเกมอนที่ไวที่สุดในโลก
โอ้โหไม่มีตัว
เอลิซาดอนวะ
อุ้ยเรียบร้อยสะดอนมึงไม่ทันหรอก
Thunder Cage ปับ
ไม่ทันแน่เลย
นี
มันมีตัวแล้ว
่ไอ้สัตว์
มันมีตัวแล้ว
อุ้ยไปทู
แล้วเบลไปถูมารับกดเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ยืมเป็นนกไอ้สัตว์มันไม่ใช่มังกรไอ้เหี้ย
Thunder Cage
ไม่รู้ไม่รู้เว้ย
เรียบร้อยครับ อุ้ยในจิเลคีผมไปแล้ว
สวยได้อยู่ โอ้เขาเอาตัวฟรีผมไปสองตัวน่ะ
มา
โซเบน
โซเบต อุ้ยเจ็บโอ้ดูมันโอ้มันที่นี
มึงอะไรมึงบัฟทำไม
่ เหี้ยตัวโคตร
เชี่ยหายละ
ตัวโคตรเบียวโซเบตตัวเบียวจัดเลย
ไอ้โดคาริโอ
ตรงอย่างเดียว
โดนเผาแน่มึงโดคาริโอ
เฮ้ยเป็นคนคอม
ก่อนที่
กู
แบทก่อน
จะโดนเผา
คอมแบ็ก
อืมอืมอืม
โอ้ยเท่ยังอ่ะโอ้ย
อุ้ยตีไม่เข้าดิตี
เฮีย
แต่ไม่เข้า
ไม่เข้า
เอาไอ้เหี้ย
ดิ
ตีไม่เข้านี่
ไม่เข้าไอ้สัตว์
โอ้โห
เมื่อกี้โคตรเท่คนคอมแบทเห็นป่ะท่าแม่งแบบตุ๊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 
เท
เดียวจัดไอ้เหี้ย
เทซะเปล่าไอ้สัตว์
มึงต่อยใส่ผีอ่ะไอ้เหี้ย
นี
โอ้ยโอ้ยโซ
่
ไม
เบน
ไอ้เหี้ย
่
โซเบต
ไม่ไม่ไหวกับล็อกแมนไอ้สัตว์
โอ้ยตีผาย่
ไม
โคตรเท่เลย
โอ้มินดี้ได้ยังไงโอ้ยมินดี้กู
โอเคครับก็คลิปในวันนี้นะครับก็ได้จบไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย
โอ้